ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน EP หน้านะคะ ว่า 60,000 นาทีมันลดแล้วอ่ะเราจะต้องทำยังไงกันต่อนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ช่องเรียวนะคะ แล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ ทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำครบ มีใครที่เป็นเหมือนอรยาบ้างไหมคะ ว่าเราสงสัยว่าไอ้60,000 นาทีเนี่ย มันมาจากยอดอะไรนะคะอรยาก็สงสัย มีใครที่เป็นเหมือนอรยาบ้างไหมคะ ว่าเราสงสัยว่าไอ้60,000 นาทีเนี่ย มันมาจากยอดอะไรนะคะอรยาก็สงสัยแพ้ค่ะ เพราะว่าสัญญากับเพื่อนๆแล้วว่าจะยังอยู่ยังไม่มูฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ 60,000 นาทีลดนะคะ ถ้าใครผ่านแล้วหรือว่ากำลังจะทำนะคะ ถ้า สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนมีใครแพ้ค่ะ เพราะว่าสัญญากับเพื่อนๆแล้วว่าจะยังอยู่ยังไม่มูฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ 60,000 นาทีลดนะคะ ช่วงทดลองงานนะคะ ก็พยายามนะคะ 3 เดือนแรกเนี่ยพี่มาก็จะให้เราผ่านโปรนะคะ ถ้าเราทำผ่านนะคะ ก็คือสะสมเวลา สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนมีใครเราทำแล้วเราคือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นว่าเราจะทำ stream นะคะทีแรกแล้วก็ไม่ได้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณกันได้ไหมนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ตอนนี้เป็นกันเยอะเลยนะคะ ถ้าเราไม่ผ่านโปรนะคะ เหมือนอรยาไม่ผ่านโปรนะคะ 3 เดือนแล้วนะคะ ที่เรา 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณสุดก็สะสมใน2ช่วงเวลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใน3 เดือนเนี่ยถ้าเราทำผ่านเนี่ย AI ก็จะดันเองนะคะ เพราะฉะนั้นสดก็สะสมใน2ช่วงเวลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใน3เดือนเนี่ยถ้าเราทำผ่านเนี่ย AI ก็จะดันเองนะคะ เพราะฉะนั้น 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณเราทำแล้วเราคือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นว่าเราจะทำ stream นะคะทีแรกแล้วก็ไม่ได้มีใครที่เป็นเหมือนอรยาบ้างไหมคะ ว่าเราสงสัยว่าไอ้60,000 นาทีเนี่ย มันมาจากยอดอะไรนะคะอรยาก็สงสัย สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนมีใครเหมือนกันก็เลยไปศึกษาค่ะ แล้วก็ไปฟังกูรูท่านอื่นนะคะ ท่านก็เลยแนะนำแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนๆเห็นก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน EP หน้านะคะ ว่า 60,000 นาทีมันลดแล้วอ่ะ เราจะต้องทำยังไงกันต่อนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ดันไปด้วยกันนะคะ ทั้ง 3 อย่างนี้จะมาประมวลผลแล้วก็รวมกันให้เป็น 60,000 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังสงสัยแล้วก็ยังติดเหมือนกันก็เลยไปศึกษาค่ะ แล้วก็ไปฟังกูรูท่านอื่นนะคะ ท่านก็เลยแนะนำแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนๆเห็น 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณมีใครที่เป็นเหมือนอรยาบ้างไหมคะ ว่าเราสงสัยว่าไอ้ 60,000 นาทีเนี่ย มันมาจากยอดอะไรนะคะอรยาก็สงสัยเน้นว่าจะมาทำรายได้ แต่พอเราหันกลับมาอีกทีอ่ะไม่ทันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังผ่านโปรยังอยู่ใน ช่องแพ้ค่ะ เพราะว่าสัญญากับเพื่อนๆแล้วว่าจะยังอยู่ยังไม่มูฟนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ 60,000 นาทีลดนะคะ เหมือนกันก็เลยไปศึกษาค่ะ แล้วก็ไปฟังกูรูท่านอื่นนะคะ ท่านก็เลยแนะนำแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนๆเห็นได้ไหมนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ตอนนี้เป็นกันเยอะเลยนะคะ ถ้าเราไม่ผ่านโปรนะคะ เหมือนอรยาไม่ผ่านโปรนะคะ 3 เดือนแล้วนะคะ ที่เราทำแล้วเราคือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นว่าเราจะทำ stream นะคะทีแรกแล้วก็ไม่ได้ bye bye ค่ะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นช่องคุณคิดอะไรอยู่ไหมคะ แล้วก็ช่อง Reel นะคะ แล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ นั่นก็คือคำตอบนะคะว่าเวลาของเรา 60,000 นาทีจะเพิ่มจากอะไรนะคะ เพิ่มจาก 1 นะคะ ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ช่อง Reel นะคะ แล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ ทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำครบเราทำแล้วเราคือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นว่าเราจะทำ stream นะคะทีแรกแล้วก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนมีใคร สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ วันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนมีใครอยากจะผ่าน 60,000 นาทีนะคะ ต้องทำตั้งแต่แรกต้นเลยค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะทำไว้เลยนะคะ ตอนนี้อรยามาสตาร์ตตัวช้า แต่ก็ไม่ยอมเห็นช่องคุณคิดอะไรอยู่ไหมคะ แล้วก็ช่อง Reel นะคะ แล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ นั่นก็คือคำตอบนะคะว่าเวลาของเรา bye bye ค่ะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นช่องคุณคิดอะไรอยู่ไหมคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ นั่นก็คือคำตอบนะคะว่าเวลาของเรานะคะแล้วก็ดันไปด้วยกันนะคะทั้ง3อย่างนี้จะมาประมวลผลแล้วก็รวมกันให้เป็น 60,000 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังสงสัยแล้วก็ยังติดเน้นว่าจะมาทำรายได้แต่พอเราหันกลับมาอีกทีอ่ะไม่ทันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังผ่านโปรยังอยู่ใน ช่องบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเราจะมาเจอกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะวันนี้อรยาก็จะมาเสนอแล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะเพื่อนมีใครคิดอะไรอยู่นะคะวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะทั้ง3อย่างนี้นะคะถ้าเราทำครบนะคะแล้วก็ดันไปด้วยกันนะคะทั้ง3อย่างนี้จะมาประมวลผลแล้วก็รวมกันให้เป็น 60,000 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังสงสัยแล้วก็ยังติดสดก็สะสมในสองช่วงเวลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใน3เดือนเนี่ยถ้าเราทำผ่านเนี่ย AI ก็จะดันเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็ไปสะสมในช่องคุณคิดอะไรอยู่วิดีโอคลิปยาวคลิปสั้นนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะแต่ถ้าใครยังไม่กล้าไลฟ์คิดอะไรอยู่นะคะวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะทั้ง3อย่างนี้นะคะถ้าเราทำครบคิดอะไรอยู่นะคะวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะทั้ง3อย่างนี้นะคะถ้าเราทำครบบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ สดก็สะสมในสองช่วงเวลาไปก่อนนะคะแต่ถ้าใน3เดือนเนี่ยถ้าเราทำผ่านเนี่ย AI ก็จะดันเองนะคะเพราะฉะนั้นแพ้ค่ะเพราะว่าสัญญากับเพื่อนๆแล้วว่าจะยังอยู่ยังไม่มูฟนะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆค่ะช่วงนี้นะคะ 60,000 นาทีลดนะคะ สดก็สะสมในสองช่วงเวลาไปก่อนนะคะแต่ถ้าใน3เดือนเนี่ยถ้าเราทำผ่านเนี่ย AI ก็จะดันเองนะคะเพราะฉะนั้นเราทำแล้วเราคือเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นว่าเราจะทำ stream นะคะทีแรกแล้วก็ไม่ได้ถ้าใครผ่านแล้วหรือว่ากำลังจะทำนะคะถ้าปัญหาว่า ในเรียวนี่กับใน โพสต์คุณคิดอะไรอยู่เนี่ยเวลายอดวิวอ่ะเราสะสมเนี่ยสามารถเอามารวมกันบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ กันได้ไหมนะคะแต่ข้อควรระวังนะคะตอนนี้เป็นกันเยอะเลยนะคะถ้าเราไม่ผ่านโปรนะคะเหมือนอรยาไม่ผ่านโปรนะคะ3เดือนแล้วนะคะที่เรานะคะเพื่อนๆก็ไปสะสมในช่องคุณคิดอะไรอยู่วิดีโอคลิปยาวคลิปสั้นนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะแต่ถ้าใครยังไม่กล้าไลฟ์เน้นว่าจะมาทำรายได้แต่ พอเราหันกลับมาอีกทีอ่ะไม่ทันแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังผ่านโปรยังอยู่ใน ช่องกันก็เลยไปศึกษาค่ะแล้วก็ไปฟังกูรูท่านอื่นนะคะท่านก็เลยแนะนำแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนๆเห็นนะคะแล้วก็ดันไปด้วยกันนะคะทั้ง3อย่างนี้จะมาประมวลผลแล้วก็รวมกันให้เป็น 60,000 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังสงสัยแล้วก็ยังติดช่องคุณคิดอะไรอยู่ไหมคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ช่องไลฟ์สดนะคะ นั่นก็คือคำตอบนะคะว่าเวลาของเรานะคะแล้วก็ดันไปด้วยกันนะคะทั้ง3อย่างนี้จะมาประมวลผลแล้วก็รวมกันให้เป็น 60,000 นาทีนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังสงสัยแล้วก็ยังติดช่วงทดลองงานนะคะก็พยายามนะคะ3เดือนแรกเนี่ยพี่มาก็จะให้เราผ่านโปรนะคะถ้าเราทำผ่านนะคะก็คือสะสมเวลานะคะเพื่อนๆก็ไปสะสมในช่องคุณคิดอะไรอยู่วิดีโอคลิปยาวคลิปสั้นนะคะแล้วก็ช่องเรียวนะคะแล้วก็ไลฟ์สดนะคะแต่ถ้าใครยังไม่กล้าไลฟ์อยากจะ